วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ไม่โทษเจ้า ที่โง่เขลาเขาปัญญาเขาพาหนี กาที่กินเพราะกาโกรธเข้าโพดสาลีทั้งทั้งที่การู้จัก
มาแล้ว เจริญสุขเจริญธรรม เจริญพรญาติโยม นะวันนี้ เป็นวันแรกที่ทดลอง ระบบไฟแสงสีเสียง ของท่านพระครูวิเทศธรรมประภา หลวงพ่อรัศมี ที่ ท่านได้ให้จอมยุทธ ภาพยนตร์ จัดสร้าง จะเป็นไฟวงกลม นะ ดาวมองแล้วสวยงาม นะ แสงสว่าง สวยงาม นะดูบริเวณบริบท นะขณะนี้สถานที่ก็ได้อยู่ 40% นะเกือบพร้อมแล้ว นะ แล้วดู นะฝั่งนี้นะไฟแสงสีเสียง นะจึงอยากให้ท่านได้ ชมระบบไฟ ขณะนี้ภาพยนตร์ก็เป็นที่เรียบร้อยตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ก็เรียนเชิญเจริญพรได้มา ชมได้ 16 17 18 ที่นี่ขอเจริญธรรม